กลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการกันนะครับ ถ้าพูดถึงการประกอบอาชีพในจังหวัดเพชรบูรณ์ หลายๆคนก็คงจะนึกถึงการทำการเกษตรเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในการประกอบอาชีพให้กับชุมชนอีกด้วยครับ นั่นคืออาชีพการทำเซรามิก และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับประธานกลุ่มผลิตเซรามิกบึง สามพัน คุณสุพรชัยสนเต่า ที่จะมาบอกเล่าถึงจุดแข็งจุดอ่อนต่างๆ ในธุรกิจเซรามิกกันครับ ว่าแต่เป็นมายังไง ถึงมาเริ่มจับธุรกิจทางด้านเซรามิกได้ล่ะครับ คุณสุพรชัย
มาเป็นพนักงานขายยาคูก่อนครับแล้วคราวนี้ไม่ไหวไม่ไม่ถนัดนะครับก็เลยกลับมาทำโรงงานอาชีพที่เคยเรียนมาตอนนั้นเป็นพนักงานทั่วไปครับฝ่ายผลิต ทำอยู่ทั่วไปคราวนี้ทั่วไปก็เป็นครูพักรักจำคือมีเพื่อนอยู่ในนั้นหลายแผนกก็ไปคุยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้อาสั่งใจรักนะครับชอบนะครับก็จากพนักงานทั่วไปก็เป็นพนักงานหล่อนะครับ แล้วก็ศึกษางานทางด้านการตกแต่งลวดลายด้วยนะ ก็พอดีในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเกิดปัญหาธุรกิจนะครับเศรษฐกิจฟองสบู่แตกนะครับโรงงาน โรงงานสโตนแวร์ด้านหลังก็จะปิดกิจการนะครับก็ได้ลาออกออกมานะครับออกมาตอนนั้นออกมาก็ยังไม่ได้ทำเองนะครับก็มาขายจานก่อนนะครับก็คือรับจากโรงงานมาขายก่อนแล้วก็ได้เริ่มมาทำเองนะครับโดยซื้อเตาลูกเล็กๆมาทำเองนะครับก่อนนี้เราเราเล่นะครับก็คือทำเสร็จเราก็เล่ขายไปตามต่างจังหวัดนะครับก็จะได้ลูกค้าอย่างนั้นนะครับแล้วก็พอมาปีสี่หก โอท็อปก็เกิดขึ้นนะครับรัฐบาลเข้ามาส่งเสริมนะครับก็ได้เผยแพร่ธุรกิจของเราเพราะว่าตอนนั้นเราทำเป็นในระบบครอบครัวใช้แรงงานในชุมชนแล้วคราวนี้มีลูกค้าต้องการให้เราติดชื่อบริษัทติดลวดลายตกแต่งตามความต้องการนะครับก็เลยมีแนวคิดว่าจะ พิมพ์ลวดลายลงบนจานตาม เป็นของของใช้กับลูกค้าอาจจะเป็นของที่ระลึกหรือเป็นยี่ห้อร้านของเขาเป็นชุดกาแฟประจำร้านซึ่งเป็นแบรนด์ของตัวเองเราก็รับจ้างผลิตตรงนั้นมานะครับ
จากการเดินทางที่ลองผิดลองถูกหลายครั้ง รวมไปถึงสิ่งที่ส่งเสริมในการก้าวเดินแต่ละก้าวให้เป็นไปอย่างมั่นคง นั่นคือเรื่องของความชอบ ความรักในสิ่งที่ทำ โดยทั้งสองสิ่งนี้นะครับ เป็นแรงผลักดันทำให้เกิดเป็นกลุ่มผลิตเซรามิกบึง สามพัน ขึ้น ที่นี่นะครับ มีผลิตภัณฑ์ทางเซรามิกให้เราเลือกมากมายเลย แต่จะมีอะไรบ้าง และความพิเศษของผลิตภัณฑ์ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังคุณสุพรชัยให้คำตอบกันดีกว่าครับ
ผลิตภัณฑ์ก็ของผมจะแยกเป็นสองประเภทนะครับก็คือของใช้ของตกแต่งกับของใช้กับอาหารถ้าใช้กับอาหารก็เป็นพวกถ้วยจานชุดกาแฟของใช้ของตกแต่งก็เป็นพวกเจกันทุกอย่างนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งผลิตนะครับแต่ถ้าพอถึงเทศกาลอย่างเดือนประมาณเดือนกันยาตุลานี้ก็จะเป็นของชำร่วยงานเกษียณอายุซึ่งเราก็ได้ออเดอร์พวกนี้มานะครับส่วนปลายปีเราก็จะได้เป็นพวกของพรีเมียมนะครับแก้วแจกตามบริษัทตามห้างร้านนะครับก็จะจะมีทั้งปีนะครับยอดผลิตนะครับเอ่อของเราจะค่อนข้างเน้นคุณภาพนะครับตั้งแต่เนื้อดินเลยนะครับเราจะเลือกเนื้อดินเรื่องจะคัดเฉพาะเนื้อดินพอร์ซเลนกับ bone china นะครับซึ่งเป็นดินที่มีคุณสมบัตินะครับคือเป็นเนื้อดินที่ต่างชาติชอบแล้วก็สั่งผลิตส่งออกไปนะครับซึ่งเป็นดินที่มีคุณภาพสูงนะครับ
เคล็ดลับที่ไม่ลับสำหรับการทำธุรกิจของที่นี่ นั่นคือการใส่ใจในการเลือกคุณภาพของวัตถุดิบในการผลิต ซึ่งขั้นตอนในการผลิตก็ไม่ยากเลยนะครับ โดยอันดับแรกนำภาชนะของขาวที่เกิดจากการนำเอาดินมาเผา และทำการขึ้นรูปภาชนะเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางกลุ่มได้รับนำมาจากเครือข่ายในการทำเซรามิกในจังหวัดต่างๆครับ หลังจากนั้นนำมาตกแต่งลวดลายด้วยการแปะสติกเกอร์ลงบนผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยงาม หลังจากนั้นนำไปเผาที่อุณหภูมิ เจ็ดร้อยแปดสิบถึงแปดร้อย องศา ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อให้สติกเกอร์ติดลงบนผลิตภัณฑ์ เท่านี้เราก็จะได้ลวดลายที่สวยงามครับ ขั้นตอนต่อไปนำภาชนะที่มีลวดลายไปเคลือบด้วยน้ำทองคำที่ใช้ในการเขียนเซรามิก ตกแต่งให้สวยงามตามขอบและก็ตามหัวให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนำไปเผาอีกครั้งที่อุณหภูมิ เจ็ดร้อยยี่สิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ องศา ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง เพื่อให้ความร้อนทำการไล่สารเคมีออกไป เท่านี้เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีสีทองตามขอบและตามหูจับที่สวยงามขึ้นครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนในการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า ก่อนจะมีการจัดจำหน่ายออกไปสู่ตลาดครับ มาถึงตอนนี้เราก็รู้ถึงจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจเซรามิกกันแล้ว รวมไปถึงขั้นตอนต่างๆในการทำ ว่าแต่ลวดลายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิด ที่ได้รับการออกแบบให้มีความงดงาม วิจิตรการตา มีแนวคิดหรือขั้นตอนในการออกแบบอย่างไรบ้างครับ
ลวดลายต่างๆเนี่ยนะฮะเป็นเป็นลักษณะการพิมพ์สติกเกอร์นะครับเป็นการพิมพ์ลายแล้วมาแปะบนบนเซรามิกนะครับลวดลายนี้จะเป็นของลูกค้าส่วนหนึ่งแล้วก็ของที่เราออกแบบส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์ของของของเราก็มีเป็นลายกุหลาบนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็น สติกเกอร์ของลูกค้าที่ให้ออกออกแบบมาให้ก็จะเป็นลวดลายเฉพาะเป็นโลโก้บริษัทเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทซึ่งจะออกแบบมาให้เราเลยนะครับแล้วเราก็มาทำมาพิมพ์เป็นสติกเกอร์ซึ่งสกรีนเหมือนทำสติกเกอร์ติดเสื้อนะครับเป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนจากสีสีสีน้ำมัน เป็นสีของเซรามิกนะครับ
ในปีนี้นะครับ การผลิตและการจำหน่ายเซรามิกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น จากการขยายตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งแนวโน้มที่สำคัญมาจากการเพิ่มขึ้นในการขยายตัวของตลาดอาเซียนเป็นสำคัญครับ เรียกว่ามีการผลิตและส่งออกอย่างไม่ขาดสายเลย แต่การลงทุนที่เราจะได้นั้น เท่ากับความเสี่ยงที่เราจะได้รับ จุดอ่อนในธุรกิจประเภทนี้คืออะไร และวิธีการแก้ไขจะต้องทำอย่างไรครับ
อุปสรรคก็คือเรื่องการตลาดซะส่วนใหญ่นะครับเพราะเราอยู่ไกล แหล่งจำหน่ายนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี่ส่วนใหญ่จะส่งเข้ากรุงเทพและส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าตลาดบนนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่มีราคาสูงนะครับเหมาะสำหรับใช้เป็นของฝากของขวัญนะครับหรือเป็นของชำร่วยนะครับซึ่งทางต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับเพราะตอนนี้มาทำผมก็ทำของเมื่อก่อนก็ทำของขาวที่นี่นะอยู่ในบ้านแล้วก็ต้องเลิกเพราะว่า มันคุมไม่ได้คือถ้าทำของขาวก็ต้องนั่งเฝ้าเลยเพราะว่าเด็กมันไม่ เด็กไม่ดูแลให้เราบางทีมันเป็นเม็ดเป็นอะไรเขาไม่กบให้อะ เพราะว่าเราทำทำเป็นใบไง ไม่ได้จ้างเป็นรายวันคือทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยแล้วเขาไม่ค่อยดูแลคือจ้างเป็นใบใบหนึ่งบาทสองบาทใช่ไหมสองบาทอย่างเงี้ยร้อยใบก็ได้สองร้อยแต่ถ้าเขาทำได้สองร้อยแต่ความละเอียดไม่มีเพราะอย่างเงี้ยเนี่ยขนาด คิว ซี แล้วก็ยัง reject กลับมาก็มีเพราะว่างานมัน งานมันต้องละเอียดจริงๆและยิ่งงานนอกอย่างเงี้ยยิ่งไม่ได้เลยหลุดออกไปก็คือบางทีตรวจสิบชิ้นเจอสิบชิ้น คืนหมดเลยไม่ใช่คืนสิบชิ้นนะครับคืนทั้งตู้เลยอย่างเงี้ย ผมยังบอกว่าผมมานั่งทำเซรามิก นั่งเผาทุกขั้นตอนเนี่ยเสียสิบใบแต่ถ้าผมสั่งซื้อเข้ามาสิบใบนั่นคือผมไม่มีเสียนะ นึกออกไหม ถูกไหม เราเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพิ่มขึ้นนั่นก็เป็นค่าแรงของพนักงานเรานี่ใช่ไหมแต่เราไม่ต้องจ้างคนถึงสี่คนถึงคุมยากมากนะ ใช้คนเนี่ยใช้ยากมากใช้เครื่องจักรยังดีกว่า
อุปสรรคต่างๆที่ทางกลุ่มเซรามิกบึงสามพันประสบพบเจอนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการแนะนำและเอาใจใส่จากทางภาครัฐ เพื่อเป็นการส่งเสริมการผลิตสินค้าออกสู่ตลาดโลกได้อย่างมั่นคง และสามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยด้วยครับ พูดถึงปัญหาต่างๆกันแล้ว มาถึงตลาดการแข่งขันในธุรกิจเซรามิกในบ้านเรากันบ้าง ทางกลุ่มได้มีวิธีในการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันอย่างไรบ้างครับ
เซรามิกของเรานี่การแข่งขันผมคิดว่าไม่สูง เพียงแต่ว่าเราทำซ้ำกันมากเกินไปไม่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 มีรูปแบบใหม่ออกมาไม่คิด ชอบก๊อปคนไทย <laughs> ผมก็ยังงงนะผมเป็นคนคิดเนี่ยนะลายกุหลาบนี้ก็มีก๊อปแล้วฮะเข้าเมืองทองก็มีก๊อปแล้วเราก็บอกเอ๊ะ แต่ไม่ไม่ฟ้องไม่จดลิขสิทธิ์เพราะอะไรถ้าจดเมื่อไหร่เราเหมือนห่วงตัวเองก็เหมือนหลงตัวเองอยู่แต่ที่เดิมคุณอยากทำทำมาเราหนีแบบเราหนีไปเรื่อยๆแล้วมันสนุก มันโม้ได้ ใช่มันท้าทายตัวเราเองไม่ให้หยุด ผมนี่ไม่เคยกลัวเลยนะไปขายเซรามิกที่ไหนนะฮะขอเพียงอย่างเดียวบอกว่าขอให้คุณมาชนกันมาวางร้านตรงข้ามกันเดี๋ยวให้สวยกว่าของผมอีก แต่คุยได้ของผมคุยได้เพราะอะไรเราหนีรูปแบบได้ขอให้ลูกค้าออกแบบมายากแค่ไหนเราก็ทำได้ ใช่ไหมยิ่งยากเรายิ่งเรียกราคาได้
ถ้าพูดถึงการละเมิดลิขสิทธิ์ที่มีการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน ทางกฎหมายก็มีการกำหนดบทลงโทษไว้อย่างชัดเจน แต่ถึงกระนั้นหลายคนที่มีความมักง่าย ต้องการจะสร้างรายได้โดยใช้วิธีลัดก็ยังมีการกระทำกันอย่างต่อเนื่อง งานนี้ต้องยกนิ้วนับถือในความคิดของคุณสุพรชัย ที่ไม่กลัวในการลอกเลียนแบบผลิตภัณฑ์ แต่อย่างไรก็ตาม การละเมิดลิขสิทธิ์ก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งครับ มาถึงณจุดนี้อะไรเป็นแนวคิดหรือแรงบันดาลใจในการลงมือทำธุรกิจประเภทเซรามิก ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ก็ไม่มีอะไรก็มีอยู่อย่างเดียวก็คืออดทนนะครับถ้าไม่อดทนก็อยู่ไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าใจไม่รักนะครับก็อยากให้ทำงานในสิ่งที่เรารักนะครับเราก็จะอยู่กับเขาได้ตลอดไปนะครับก็ถ้าฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ก็อยากฝากถึงเรื่องความอดทนนะครับเพราะว่าสมัยนี้ความอดทนของเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีนะครับเพราะก็ หาตัวเองให้เจอเร็วๆนะครับอย่าอย่ามัวแต่สนุกไปนะครับเพราะว่า ผมกว่าจะมาทำตรงนี้ได้ก็ สามสิบ สามสิบอายุเกือบสามสิบนะครับกว่าจะค้นหาตัวเองเจอไปเป็นพนักงานโรงงานหลายๆแห่งนะครับก็ยังไม่ค้นเจอจนมาเจอจับแล้วก็ต้องจับให้มั่นนะครับแล้วก็ทำด้วยใจรักนะครับถ้าตัวไหนใจไม่รักแล้วเราไปฝืนทำเราก็จะอยู่กับเขาไม่ได้นานนะครับ
หลักในการประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ จะต้องมีความอดทนและใจรักในสิ่งที่ทำ นั่นคือแนวคิดที่คนรุ่นใหม่ ควรที่จะเริ่มฝึกฝนในสิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ เพราะถ้าสักวันหนึ่งโอกาสที่ดีเดินเข้ามาหาเราแล้ว สิ่งนี้ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จในตัวของคุณครับ สำหรับใครที่สนใจในผลิตภัณฑ์บึง สามพัน สามารถติดต่อได้ที่เบอร์และเว็บไซต์ด้านล่างเลยครับ
หาตัวเองให้เจอเร็วๆนะครับอย่าอย่ามัวแต่สนุกไปนะครับถ้าไม่อดทนก็อยู่ไม่ได้นะครับแล้วก็อยากให้ทำงานในสิ่งที่เรารักนะครับเราก็จะอยู่กับเขาได้ตลอดไป
ช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกการบริหารธุรกิจร้านกาแฟ ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ พร้อมทั้งข้อคิดดีๆ ที่ทางดารานักแสดงจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ห้ามพลาดนะครับ